สำนักข่าวเกียวโดนิวส์รายงานอ้างสำนักอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นว่าไต้ฝุ่นนันมาดอเคลื่อนตัวขึ้นเหนืออย่างช้าๆมุ่งหน้าไปยังภูมิภาคคิวชูคาดว่าจะใกล้เข้าภูมิภาคนี้ตั้งแต่วันอาทิตย์ไปจนถึงวันจันทร์ ทำให้บางพื้นที่ของคิวชูและชิโกกุมีแถบฝนตกเป็นแนวยาวไปจนถึงเช้าวันจันทร์โดยอาจจะมีฝนตกสูงสุด สี่ร้อยถึงหกร้อย มิลลิเมตรในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันจันทร์ตามเวลาญี่ปุ่นซึ่งจะตรงกับเวลา สี่นาฬิกาของวันจันทร์ตามเวลาประเทศไทย ก่อนหน้านี้สำนักอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นได้แจ้งเตือนภัยไต้ฝุ่นพิเศษกับจังหวัดคาโกชิมะบนเกาะคิวชูเมื่อคืนวันเสาร์เป็นครั้งแรกและเมื่อเวลา สามนาฬิกาตามเวลาญี่ปุ่นไต้ฝุ่นได้อ่อนกำลังลงเล็กน้อยแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าหลังจากไต้ฝุ่นเคลื่อนตัวเข้าใกล้ทางเหนือของคิวชูแล้วจะเปลี่ยนทิศทางไปทางตะวันออกและเคลื่อนตัวผ่านเกาะฮอนชูที่เป็นเกาะหลักของญี่ปุ่น ไต้ฝุ่นนันมาดอนับเป็นพายุลูกที่ สิบสี่ ของฤดูกาลนี้นันมาดอเป็นชื่อโบราณสถานที่ได้รับสมญาว่าเวนิสแห่งแปซิฟิกเสนอชื่อโดยสาธารณรัฐสหพันธ์ไมโครนีเซีย